ฝนกำลังตกแดดพี่น้องเอ้ยเคยเห็นบ่ฝนกำลังตกแดดมึงดู เออแดดจังปังฝนก็ตก เออ แดดจังปังอยู่ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ยมึงดู
หมุนช้าๆสิจะไปหมุนเร็ว
อืม ฝนกำลังตกแดด แดดจังปังอยู่เคยเห็นบ่พี่น้องเอ้ยหมองหนึ่งตกหมองหนึ่งแดด อืมมึงดู บรรยากาศนะพี่น้อง มึงดูมึงดู อืมยืนตากฝนได้เนี่ย วิดีโอตากฝนได้พี่น้องเนี่ย เฮ้ยเห็นบ่ <laughs> มึงดู แดดบัดนี้ฝนก็ตกนิดนึงก็หยุดนิดนึงก็ตกพี่น้องเอ้ย มึงดู พวก อืม เนี่ยกำลังตกเด้เนี่ยลิ้นแปะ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 อยู่เนี่ยแดดจังปังอยู่แดดแกงจังปังอยู่เนี่ยพี่น้องมึงดู พวกมึงดู อืม แจ้งจ้างปังอยู่พุ่นล่ะ สิตกว่าเป็นน้ำเป็นตอนเด้อพี่น้องเอ้ยมึงดูมันมันตกดู อืมพุ่นล่ะมึงดู กำลังตกกำลังตก อืม ลิ้นลิ้นอยู่เด้เนี่ย ถ่ายวิดีโออยู่เนี่ยลิ้นลิ้นอยู่เด้พี่น้องมึงดู อืม แดดนิดนึงก็เศร้าวันนี้ก็จากมาอีกเศร้าแล้วก็จากมาอีกเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่ทันเป็นน้ำเป็นตอนเด้มื้อเนี่ย พุ่นล่ะมึงดู เนี่ยลิ้นลิ้นอยู่เด้เนี่ย <laughs> ย่างท้ายเนี่ยลิ้นลิ้นอยู่เด้จ้า ฝนลิ้นฝนลิ้น ดูมืดมืดซื่อเด้ว่าไอ้แดดครึ่งหนึ่งตกครึ่งหนึ่ง อืมพวกมองทางบุญแจ้งจ้างปางอยู่ มองนี่ตก มองหันมองหันทางบุญมืด มึงดูพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ อีสานบ้านเฮา พุ่นล่ะมึงดู บรรยากาศอีสานบ้านเฮา ฝนตก ฝนตกแดด ฝนตกแดดเพิ่นเอิ้นฝนตกแดดเด้อ ฝนตกแดด ดูพี่น้องเอ้ยฝนตกแดดเมืองมันสวนนี่ดู เป็นกูดกูดกีดกีด ฝนตกหญ้ากะหลายพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูเบิ่งหญ้าดู โอ้ยฝนตก ฝนพอลิ้นลิ้นบัดนี้หญ้ากระโปงดีดี มึงดู หญ้าโป่งดีปานหยัง ลิ้นอยู่เด้เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ลิ้นอยู่พี่น้องบ่ตกแห้งดอกลิ้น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  อืมย่างตากฝน นั่งย่างตากฝนพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอ้อยงามงามอ้อยสวนนี่ตอนหนึ่ง อืมมึงดูอ้อยไหมพี่น้องงามอีหลีเด้ พวกน่ะเป็นทิวอยู่ พวกอ้อย เป็นทิวอ้อยเด้อพี่น้องเอ้ยมึงดู สวนอ้อยสวนนี่งามคัก อืมอืม ธรรมชาติบ้านเฮา มึงดูสวนสวนอ้อย อ้อยปีนี้จังว่าคักว่าแน่ เดี๋ยวนี้ยังลิ้นเด้อพี่น้องเนี่ยยังลิ้นอยู่เด้เนี่ย อืม เนี่ยมึงดู ยังลิ้นอยู่พวกบางหญ้าดู โอ้ยหญ้าคักหญ้าเนี่ยพี่น้องมึงดู อืม อืมฝนลิ้น อืม <laughs> ฝนลิ้นฝนลิ้น ฝนลิ้นฝนลิ้น ตกแซงแซะแซงแซะแซงแซะอยู่ พี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งอันเบิ่งประตูประตูหัวตาเอ้ยดีดีพี่น้องมึงดูอืมประตู อืมปลอดภัยได้เลยพี่น้องมึงดู เราล้อมอันนั้นเราบ่มันมันเรางามงามเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอยู่มึงดู เออสวนบักเขียบพวกบักเขียบเรานกกินบ่แล้วล่ะบักเขียบนั่นเราบ่มาเก็บจักเที่ยพุ่นมึงดู มึงดู อืม อืม มันเรางามงามเอาแค่นี้แหละพี่น้องบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันใหม่นะจ้าสวัสดีจ้า